เป็นยี่แรมสิบห้าค่ำเป็นวันอุโบสถทั้งของพระในทั้งของชาวบ้านนับว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนานี้ตั้งแต่เทวดาอยู่บนสวรรค์เพื่อนก็ไปชุมนุมกันในวันเช่นนี้นะที่สาลาธรรมสภา บนสวรรค์ชั้นดาวดิงซึ่งมีพญายอินเป็นประธาน,านเทวดาทั้งหลายได้ดอกไม้ถูกเทียนอันเป็นทิพย์แล้วก็พากันเหาะลอยมาแต่ทิศต่างๆแล้วก็มาเดินเวียนประทักขินสามรอบจุดทูกเทียนดอกไม้บูชาพระเกตแก้วจุนลมณีเจดีย์ ปราบป้ายเสร็จแล้วก็พากันไปชุมนมุมกันที่สาราธรรมสภาอันนี้นนพยายอินเป็นผู้ให้โอวาทแนะนำสัง่งสอนเพราะว่าบนสวรรค์นั้นไม่มีพระสงองค์เจ้าเลยดังนั้นแหละจึงมีพยายินเป็นประธานนี่ลองคิดดูจะว่าไม่เป็นวันสำคัญอย่างไรแล้ว วันเช่นนี้นะแต่ไม่ไม่ทราบว่าจะไปถือเอาวันมนุษย์นี่บ่หรือว่าจะถือเอาวันของเทวดาก็ไม่รู้แล้วเพราะว่ามันมันไกลกันวันของมนุษย์กับวันของเทวดาร้อยปีเมืองมนุษย์นี่จึงเท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งในสวรรค์ชั้นดาวดิง แต่ถ้าหาว่ากลัวว่าจะถ,ถือเอาว่าแปดวันหรือว่าเจ็ดวันของสวรรค์ท่านดาวดิง้งจึงจะเป็นวันพระวันหนึ่งนี่อู้มันหลายหมื่นปีสำหรับนับเอาไอ้เมืองมนุษย์แล้วนะเอาวันของเมืองมนุษย์อะแต่นี่ก็ยกไว้ให้ธรรมชาติเป็นเองไปก็แล้วกัน <c oughs> เพราะฉะนั้นวันอุโบสถแปดค่ำสิบห้าค่ำนี้จึงชื่อว่าเป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั้งหลายผู้กำลังสั่งสมบุญกุศลบารมีเพื่อให้แก่กล้าขึ้นในจิตใจของตนก็จะต้องตั้งใจถ้าเป็นทาย,ยกทาย,ยิกาก็พยายามรักษาศีลอุโบสถ ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งให้ได้อระน,นิสงส์แห่งการรักษาโวสถสินนี่ถ้าหากว่าได้เกิดไปในชาติต่อๆไปนั้นได้ไปพบพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเช่นนี้ก็จะมีจิตใจคิดอยากจะบวชเรียนเขียนอ่าน เมื่ออินทร์ารมีเหล่านี้มันเก่กล้าขึ้นอานิสงแห่งการรักษาโวสถศสินเนี่ยนั่นเนี่ยทำให้จิตใจน้อมไปในทางบวชในทางเนคขมมะคือว่าพูดอย่างง่ายๆว่าน้อมใจไปในทางที่ออกจากกามคุณเมถุนสังโยชนี่แหละอานิสงแห่งการรักษาโวสถศสินน่ะ ทำให้เห็นโทษในกามคุณเหมือนอย่างพระภิกษุสามเณรก็ดีแม่ชีแม่ขาวที่มาบวชอยู่ในวัดวาอารามอย่างนี้นะอันนี้มันก็เกิดจากอานิสงส์แห่งการรักษาศีลโวสถมาแต่ชาติก่อนห้นหลังนั่นแหละเป็นพระภิกษุสามเณร อย่างนี้นี่เข้าใจว่าชาติก่อนหนหลังนั่นก็คงได้บวชมาแต่ว่าอินทร์บาร,รมียังไม่แก่กล้าเต็มที่ก็ยังบรรลุมาผลนิพพานยังไม่ได้ก่อนพอเกิดมาชาตินี้ได้มาพบพระพุทธศาสนาจึงได้มีศรัทธาออกบวชเมื่อบวชมาแล้วก็ไม่ซึกตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์เรื่อยไปนี่ก็ ก็เข้าใจว่าอานิสงส์แห่งการได้บวชมาแต่ชาติก่อนนั่นแหละมันติดสอยห้อยตามมาเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่บางชาติพระองค์ก็ออกบวดในพุทธศาสนานี่เหมือนกันนะในในเมื่อพระองค์เกิดร่วมกับศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอย่างนี้ในในครั้งที่ ในครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะเนี่ยพระองค์ก็บังเกิดขึ้นในตระกูลพราหมณ์มิจฉาทิฐิเมื่อได้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าเขาแล้วก็ละความเห็นผิดนั้นได,ได้มาเลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วก็ขอบวชกับพระพุทธเจ้าเลยพอบวชมาแล้วก็มาศึกษาเรียนธรรมวินัยจนจบ พระไก่พิดกแล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์สั่งสอนลูกศิษย์เข้าได้มากมายเพราะว่าพระโพธิสัตว์นี่บวชถึงแม่บวชก็ไม่ได้บรรลุมรรคผลมันขาความปรารถนาแต่ท่านก็ช่วยเผยแผ่ศาสนาของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระสงฆ์สาวกอื่นๆได้อย่างกว้างขวางเหมือนกันเพราะท่านมีความรู้ท่านมีบุญมาก อันนี้แหละเช่นอย่างอาสิตาภิกษุที่จะตัดสรู้เป็นภาษีอริยเมตไตรในอนาคตเบื้องหน้านี่ก็ได้มาเกิดเป็นลูกของพระเจ้าอาชาติศัตรูแล้วเมื่อเจริญไว้ใหญ่โตมาก็เลยมีศรัทธาล่ำลามารดาบิดาไปบวช เมื่อไปบวชแล้วไม่ก็ไม่มีใครหรอกะิูลว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรเนะีพอดีในขณะนั้นพระนางมหาประชาบรีโคธมีได้ทำผ้าไหมคู่หนึ่งเพื่อที่จะเอาไปถวายพระศาสดาโดยตรงเลยเมื่อน้อมเข้าไปถวายพระองค์พระองค์มันแนะนํำให้ถวายแก่สง นา,างอ้อนรอนยังไงพระอ,องค์ก็ไม่ทรงรับทรงแนะนำให้ถวายแก่สงฆ์เอาก่อนน้อมเข้าไปถวายท่านภาษารีบุตรท่าภาษารีบุตรก็ไม่รับไปถวายแก่พระมาหาโมคคัลลานะท่านก็ไม่รับพระสงฆ์ตั้งสองหมื่นข้างนั้นอยู่ในกรุงกำเองละพัก น้องก็ไปถวายองค์ไหนองค์ไหนก็ไม่รับไปถึงองค์สุดท้ายได้แก่อาชิตาภิกษุภิกษุหนุ่มข่าเพื่อนทั้งหมด <c oughs> อันพระอชิตาภิกษุก็รับมานี่รับเอาผ้าคู่นั้นนะพนางมหาประชาบุรีโคตมีเสียพระไทยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า อันผ้าไหมอันนั้นตั้งใจลงมือปลูกไยด้วยตนเองลดน้ำด้วยน้ำนมด้วยด้วยน้ำทองน้ำทองคำอ่ะอยนี้ดอกไยนั้นจึงสีเหลืองเหมือนกับสีทองคำ <c oughs> แล้วก็เก็บดอกไฟนย้ด้วยตนเองแล้วก็เอามา ปั่นเป็นเส้นได้ด้วยตนเองลงมือทอด้วยตนเองจนเป็นผ้าเนื้อละเอียดมากทีเดียวเพื่อเจาะจงยิบปวายพระศาสดาพระองค์ไม่ทรงรับอันนี้เลยเมื่อเสียประทัยอย่างนั้นพระองค์เจ้าทรงทราบอย่างนั้นก็ทรงแสดงปาฏิหาริย์บัดิ เอาบาทของพระอ,องค์มาวางใส่ฝ่าพระหัตถ์แล้วก็อธิฐานขอให้บาทใบนี้นะจงเลื่อนลอยไปสู่กีบเมฆนูน่นแล้วอย่าให้พระสาวกองค์ใดหาเอาได้เลยนอกจากอธ,าธิตาภิสูงอ์ค์เดียวเท่านั้นพออธิฐานอย่างนี้บาทก็เลื่อนลอยเข้าสู่กีบเมฆไปเลยพระอ,องค์ก็ทรงรับสั่งให้ พระสาวกทั้งหลายนั้นไปตามหาบาทพระองค์นี่พระสาวกองค์ไหนที่มีฤทธิ์มีเดชท,ทั้งก็ไปแล้วเหาะไปเสแวงหาจนทั่วทุกทิศทั้งบนอากาศทั้งบนบินทั้งบนทั้งในน้ำก็ไม่พบเลย <c oughs> ไม่มีใครนำอาบาตมาถวา,ายพระสาทดาได้เลย มันี้พระอ,องค์ส่วนอชิตาภิกษุท่านไม่มีฤทธิ์อะไรนี่ท่านเหาะก็ไม่ได้ก็อ,องค์เจ้าจึงทรงรับสั่งอ้าวอชิตาภิกษุจงตามหาบาดเราจะถาคตสทท่านพระอ,อาชิตาภิกษุลุกจากที่นั่งแล้วมากราภาาธรรดาสามครั้งแล้วก็ไปยืนอยู่ ลานที่กว่วงนั้นแล้วก็ยกมือขึ้นอธิษฐานว่าข้าพเจ้าบวชมานี่ไม่ได้บวชมาหวังเพื่อแสแวงหาลาภยศสนเสริญใดๆเลยไม่ได้บวชมาเพื่อหวังจะได้ไปเกิดเป็นเทวุทวดาเป็นพระเจ้าจาัก,กรพรรด,ดิราชอะไรไม่เลยข้าพเจ้าบวชมานี้เพื่อมาสร้างโพธิสมภานบารมี ให้แก่กล้าขอให้ได้ตัดสรูเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเบื้องหน้าอันนี้เป็นความสัตย์ความจริงของข้าพเจ้าด้วยความสัตย์ความจริงอันนี้หากมีจริงแล้วก็ขอให้บาททรงขององค์พระบรมศาสตร์สัมมาสัมพุทธเจ้าจงเลื่อนลอยลงมาสู่ฝ่ามือของข้าพเจ้าในบนัดนี้ขอท่านอธิษฐานเสร็จ ท่านก็ยกแบมือไว้ทันใดนั้นบาทของพระศาสดาก็เลื่อนลอยมาสู่ฝ่ามือของอธิตตภิกษุนัน้นอธิตตาภิกษุก็นำน้อมเข้าไปถวายพระศาสดาเมื่อพระนางมหาประชาบุรีโคตมีเห็นบุญญาณุภาพของอธิตตภิกษุอย่างนั้นก็ดีอกดีใจจึงได้คลายความทุกข์ความโศกอันนั้นลง นั่นแหละแล้วต่อจากนั้นพระศาสดาก็จึงได้ทรงแสดงเรื่องทานมานี่ทานนั้นน่ะมันมีอยู่สองประเภทบุกลิกทานหนึ่งสังฆทานหนึ่งทีนี้ทานสองประเภทนี้นะทรงตรัสว่าให้ทานแก่สงนั่นแหละได้อานิสง์มากกว่าให้ทานแก่บุคคลเป็นอย่างนั้น พนางมหาประชาบดีโคตมีก็จึงได้เข้าใจในการให้ทานบันนี้เพราะฉะนั้นคนบางพวกบ,บางเราเมื่อให้ทานจึงมักจะถวายเป็นสังฆทานเลยถวายไทยทานใดๆก็ดีถวายเป็นสังฆทานไปเลยแต่แล้ววันนี้การถวายสังฆทานมันมีระเบียบอยู่อันนีนะ้นั่นแหละ การถวายสังฆทานนี่ของที่นำมานั่นนะกับจำนวนภิกษุนั่นแหละสมมติว่าของมันมีน้อยพระผู้ที่จะรับทานมมีมากอย่างนี้เจ้าภาพนั้นก็ประกาศถวายเป็นสงไปเลยแล้วแต่สงจะแจกกันเพราะผู้เป็นเจ้าของทานไม่สามารถจะแจกให้ทั่วถึงได้วันนี้พระองค์ก็ทรงวางระเบียบ ของการแจกของที่เขาถวายเป็นสงนะนะให้สมมุติที่สูงใดองุหนงขึ้นเป็นพระสุดเทศคือว่าเป็นเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์มีอำนาจเต็มที่ในการแจกของนั้นใครจะไปคัดค้านไม่ได้เลยเมื่อสงได้สมมุติขึ้นแล้วอันนี้ท่านพนั้นก็สมมุติตัวเองเป็นผู้แจกของ และท่านก็ประกาศลงไปว่าเมื่อข้าพเจ้าได้รับสม,มุดอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าก็จะทําการแจกส่วนที่แรกก็ได้แก่พระเถระส่วนที่เหลือก็ได้แก่พวกเราทั้งหลายที่เป็นภิกษุก็มีสามเณรก็มีคารือหัดก็มีฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ใดเห็นชอบดังที่ข้าพเจ้าประกาศไปนี้ก็ขอให้นิ่งอยู่ ถ้าท่านผู้ใดไม่เห็นชอบด้วยก็ขอให้ชี้แจงในที่ประชุมสงนี้ท่านประกาศอย่างนี้ถึงสามครั้งก็สงทานาก็นิ่งอยู่ไม่มีใครชี้แจงอะไรคัดค้านอะไรขึ้นมาเลยเช่นนี้แล้วก็ท่านก็มีสิทธิ์แบบนี้แจกของนั้นส่วนส่วนใดที่ถวายพระเถระนั้นก็เรียกว่าต้องมากกูเพื่อนอ่า ต้องจัดเป็นพิเศษอย่างนั้นแล้วนอกนั้นก็แจกให้เสมอๆกันไปอย่างว่าของที่สมควรจะแจกได้สิบลูปอย่างนี้ก็แบ่งเป็นสิบส่วนแล้วก็แจกไปแจกไปถึงองค์ที่สิบหมดแล้วก็แล้วไปอันนี้ทำเนียมแจกของสงเป็นอย่างนั้นนี่ถ้าว่ามีของสงเกิดขึ้นในคราวต่อไปวันนี้ก็ หากว่าของมีน้อยนั้นอีกก็กแจกต่อจากองค์ที่สิบนั้นไปเป็นองค์ที่สิบเอ็ดสิบสองไปเลยหมุนเวียนไปอย่างนั้นจนกลัวจะครบมดทุกองค์ถึงองค์สุดท้ายนั่นแล้วก็วันนี้ถ้าว่ามีผู้ถวายสังฆทานอีกก็ตั้งต้นถวายเต่พระสังฆเถระไปแล้วแบบนี้นะ,ะเป็นอย่างนั้นนี่การถวาย เป็นสังฆทา,านในพุทธศาสนานะ <c oughs> แล้วทีนี่บุคคลิกทา,านได้แก่ให้ทานแก่บุคคลแบบน,นี้นะเช่นว่าของทายทานนั้นมันมีจำกัดสำหรับผู้เป็นเจ้าภาพทายทานนั้นนะเพราะว่ามีของเท่านั้นแล้วถวายได้เพียงองค์เดียวเจ้าภาพนั้นเลื่อมใสองค์ใด ก็น,น้อมเข้าไปถวายองค์นั้น,นก็ไม่มีใครว่าอะไรเนี่ยสำหรับพระสงฆ์แล้วท่านรู้กันท่านไม่อิจฉากันญาติโยมก็น,นับถือเคารพองค์ไหนก็น,น้อมไปถวายองค์นั้นแล้วก็แล้วไปอันนี้เป็นปุกลิกกระทานทานมันมีอยู่สองประเภทอย่างนี้พึงเข้าใจแต่ทรงแสดงอานิสงส์ว่า การให้แก่สงนั้นมีอะไรสงมากกว่าให้แก่บุคคลเพราะอะไรเพราะว่าพุทธศาสนานี่จะตั้งยั่งยืนอยู่ได้ก็เพราะอาศัยหมู่คณะสงฆ์หรือว่าอาศัยบริษัทสี่พร้อมกันรักษาพร้อมกันประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเนี่ยพุทธศาสนาก็จึงตั้งยั่งยืนสืบต่อกันไป แต่การให้ทานแก่บุคคลโดยเฉพาะนั่นนะสมมุติว่าถ้าว่าพระองค์นั้นนะ่ะหนีไปที่อื่นแล้วโยมผู้นั้นก็ไม่แล้วไม่เขาวัดไม่ทำบุญอย่างนี้แหละจะทำให้ศาสนาเสื่อมหรือว่าพระองค์นั้นท่านมร,รณภาพไปแล้วอย่างนี้นะแต่ว่าก็คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแต่คงมีบางคนนะ่ะเรียกว่า เป็นศรัทธาจริตไม่ประกอบด้วยปัญญาได้เรื่อมใสได้นับถือองค์ใดแล้วก็นับถือแต่องค์นั้นนะองค์อื่นไม่แล้วอพอท่านองค์นั้นไม่มีแล้วก็แล้วละไม่ไม่ทำบุญแล้วเพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงตรัสว่าการให้ทานแก่หมู่สงฆนี่นะจึงมีอนิสงส์มากเพราะว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันไปเพราะว่าพระสงฆ์นี้ย่อมมีความเป็นอยู่อาศัยชาวบ้านและผู้ที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้มีบุญมากเหมือนกันหมดไม่ใช่พระสงฆ์บางองค์ก็บุญน้อยญาติโยมชาวบ้านก็มองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเลื่อมใสก็มี ผู้เช่นนั้นก็ไม่ค่อยจะได้รับทยทานอดอดอยากอยากต้องอาศัยเพื่อนผงอาศัยอุปชาอาจารย์สงเคราะห์สงหาไปอย่างนี้แหละแต่บางองค์ก็มีบุญมากหน่อยมีญาติโยมชาวบ้านเลื่อมใสได้ถวายปัจจัยทั้งสีนั่นท่านก็เป็นอยู่ไปได้สะดวกอย่างนี้แหละ พราะฉะนั้นการที่ผู้มีศรัทธาให้ทานเป็นสังฆทานนี่นะท่านจึงว่ามีอานิสงส์มากนั่นแหละเพราะว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงสืบต่อกันไปนี่ให้เข้าใจเรื่องการให้ทานที่พระศาสดาทรงสแสดงในสมาคมครั้งนั้นนะ่ะ โดยมีพระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นประธานดังนั้นพระพุทธศาสานาจึงได้เจริญสืบต่อกันมาจนถึงบัดน,นี้ไม่เสื่อมสูญไปจากโลกนี้แล้วก็จึงได้มีผู้สละบ้านเรือนออกบวชก็เพราะว่าทายกทายิกาไม่ลำเอียงสแสดงความยินดีเลื่อมใสต่อพระสงฆ์สาม,มเณรผู้ ก็พติปฏิบัติดีตามธรรมวินัยเหมือนกันเสมอกันหมดแม้สมเน็น้อยๆเมื่อหากว่าปฏิบัติดีสำรวมศีลสำรวมอินทรีย์ด้วยดีอย่างนี้ก็ทายกทายิกาก็เรื่อมใสยินดีถวายทานไม่อดไม่ยาก <c oughs> ในประเทศศรีลังกานั่นท่านสแสดงไว้ในตำรานะ่ มีพระราชาพระองค์หนึ่งซึ่อว่าพระเจ้าวัตคามินีอภัยอันนี้เรื่อมใสในพุทธศาสนามาวันนี้วันหนึ่งพระเจ้าวัตคามินีอภัยเนี่ยเห็นสมณเณรน้อยองค์หนึ่งแล้วก็น่ารักเอ,อสมณเณรน้อยองค์นี้เนี่ยจะเป็นผู้มีคุณธรรมสมกับเป็นสมณะจริงหรือหนอเราจะทดลองดู วันนี้ก็ให้พ่อครัวปิ้งนกกระทาตัวหนึ่งแล้วก็น้อมเอาไปถวายแก่สามเณรน้อยนั้นสามเณรน้อยก็เลยแบ่งนกกระทานั้นออกเป็นครึ่งหนึ่งเอเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งตนกับฉันส่วนหนึ่งก็ให้คนเอาไปมอบให้พระราชาเฉวยอ่าอ พระราชาได้เห็นความมากน้อยสันโดษของสามเณรอย่างนั้นเลื่อมใสยอย่างใหญ่โตได้ถวายสำรับแก่สมเณรน้อยวันละแปดสำรับสมมเณรได้รับอาหารวันละแปดสำรับอย่างนั้นท่านก็เอาไปถวายพระถวายเนนถวายพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ที่ขาดแคลนอาหารไปเลยตนเองก็เอาแต่พอฉัน เท่านั้นเลยอนี่แหละความเป็นผู้มักน้อยสันโดษของสมณะนี่นะจึงชื่อว่ามีคุณมีประโยชน์ต่อพระศาสนามากมายไม่ใช่ว่าจะมีแต่คุณประโยชน์แก่ตัวเองยังนำความเลื่อมใสมาให้แก่ประชาชนแม่เจ้าบ้านผ่านเมืองเพื่อนโคนับถือเลื่อมใสอพระภิกษุสามเณรผู้มักน้อยสันโดษสำรวมตนด้วยดี อย่างนั้น <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปให้เต็มความสามารถของตนทั้งภิกษุทั้งสามเณรทั้งทายกทาย,ยิกาทั้งผู้คลองเรือนทั้งหลายก็ให้ตั้งใจทนุบำรุงพระพุทธศาสนานีด้วยการปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติที่ ตนได้อยู่ในฐานะที่ตนจะพึ่งปฏิบัติใจเช่นผู้เป็นทาย,ยกทายิกาก็ตั้งอยู่ในทานวัดขวนขวยในทานเสมอไปตั้งอยู่ในศีลวัดพยายามรักษาสินห้าสินโอโวสถไทยบริสุทธิ์พุทธองให้ได้ ตั้งอยู่ในธรรมสาวนานใหม่สนใจในการฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสนใจในการไหวพระการภาวนาฝึกฝนจิตใจของตนให้ให้มันมั่นคงให้มันเรื่อมใสนับยิ่งในคุณพระรัตนไกรัยและเชื่อมั่นในบุญกุศลที่ตนทำว่าจากนำตนในพ้นทุกข์ได้จริงๆ ไม่มีสิ่งอื่นที่จะนำตนให้พ้นทุกข์ได้นอกจากบุญจากคุณนี้แล้วไม่มีเนี่ยฝึก,กจิตใจของตนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณนี้ให้ได้อย่างนี้เมื่อสะสมบุญคุณนี้ให้แก่กล้าขึ้นไปแล้วกิเลสอันมีอยู่ในใจมันก็ค่อยน้อยเบาบางออกไปเรื่อยๆแม้ภิกษุสามเณรก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อปฏิบัติตามไตรสิกขาคือศินสมาธิปัญญานี่ ให้เต็มความสามารถของตนของตนแล้วอย่างนี้นะกิเลสตัณหาอันมันหมักหมมอยู่ในจิตใจมานนมนานั้นมันก็จะค่อยเบาบางไปทีละน้อยละน้อยไป <c oughs> เพราะว่าศีลส,สมาธิปัญญานี่นะมันเป็นคุณธรรมที่กำจัดความโลภความโกรธความหลงความิีช้าพยาบาทอันเป็นฝ่ายอากุศลน,นี่นะ ออกจาก,กจิตใจนี้ได้จริงๆเลยเช่นยกตัวอย่างว่าผู้เขารบในศิลจริงๆอย่างเนี้ยอา้าวถ้าใครมาชวนทะเลาะวิวาสอย่างเนี้ยนึกได้เลยว่าถ้าขืนตอบโต้ไปนี่มันก็จะต่อยจะตีกันจะฆ่ากันศิลก็ขาดไม่เอาแล้วงดเว้นเลยอดทนหลีกหนีไม่ทะเลาะวิวาสกับใครเลยศิลจะขาดนี่ เช่นนี้ความโกรธมันก็เบาลงไปเลยเราผู้นั้นยึดเอาศีลเป็นอารมณ์นะเนี่ยแล้วพร้อมกันนั้นสมาธิก็มีสติควบคุมจิตให้ตั้งมั่นลงไปเพราะตนตนเคยทำสมาธิอย่างไรมาเคยควบคุมจิตอย่างไรถึงเวลามีเหตุอย่างนั้นกระทบกระทั่งเข้ามาก็มีสติควบคุมจิตให้ตั้งมั่นได้ไม่ให้วันไว้ไปตามความ อารมณ์เรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆเหล่านั้นนะอะนี่แหละสมาธิเนี่ยมันก็จะว่ามันเป็นเครื่องระงับความโลภความโกรธลงได้แถมปัญญาอีกบะนี้เมื่อออดกั้นทนทานต่อความโกรธนั้นได้แล้วภายหลังก็มาใช้ปัญญาพิจารณาเห็นโทษแห่งความโกรธอันนั้นจริงๆเลยความโกรธนี่น่ะที่มันโกรธ ผู้อื่นมันทะเลาะวิวาทบาดหมางผู้อื่นนะเพราะอะไรเพราะมันยึดถือขันห้านี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขามันจะเกิดมานะแข็งกระด้างขึ้นไม่ยอมสละไม่ยอมยกโทษหรือว่าอภัยแก่ใครเลยนี่แหละโทษของมันนะเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะมองเห็นโทษแห่งความยึดถือขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนะเมื่อมันเห็นอย่างนี้มันก็จะปล่อยวางจะไม่ยึดไม่ถือ ขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเลยนี่มันก็ทำให้กิเลสนั้นเบาบางออกไปเลยความโกรธก็ยิ่งเบาไปหลายเพราะปัญญาเกิดขึ้นแล้วปัญญาสอนจิตจิตไม่ยึดมั่นในความโกรธความโกรธมันก็ระง,งับไปเรื่อยๆไปเป็นอย่างนี้แหละให้พึ่งพากันเข้าใจเมื่อความโกรธมันระง,งับไปได้ความหลงมันก็ระง,งับไปตามกัน ความหลงมันเข้าใจผิดคิดว่าขันห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่นะความเข้าใจผิดอย่างนี้มันก็ระง,งับไปความเห็นแจ้งมันก็เกิดขึ้นมาแทนเห็นว่าขันห้านี้ไม่ใช่ของเราถ้าเป็นของเราจริงมันก็ต้องยั่งยืนมันต้องบังคับได้มันจะไม่ต้องแปรปวนแตกดับใครจะไปอยากให้ขันห้านี้แตกดับแล้วเกิดมาแล้วยังมีอายุยืนอยู่ตั้งตลอดกาลนานทีเดียว แต่มันก็ไม่เป็นไปตามใจหวังนี่เพราะฉะนั้นแหละผู้เป็นทายกทายกา็กดีเป็นทิกสูสามเณร็ดีให้เพิ่งตั้งมั่นอยู่ในข้อปฏิบัติดังกล่าวมานี้ให้มั่นคงในจิตใจแล้วก็สามารถที่จะทำลายกิเลสบาปธรรมอันที่ตนได้สะสมมาสะสมมันมานมนานหลายชาติหลายพ่อมาแล้วนี่นะ ให้มันน้อยเบาบางออกไปจากกิจใจโดยลำดับลำดับไปจนขัวมันจะหมดสิ้นลงดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุดติลงเพียงเท่านี้